กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ
ว่างเกิน Channel ครับ
ว่างเกิน Channel ครับไอหมูครับ
อย่างลื่น
อะเหรอครับ
เรียกว่าเกินจะได้เหรอ
ไอไข่ครับ
Okay. Yeah.
ไอไข่ทำเหี้ยอะไรครับ ไอไข่กองไผ่ครับ
ดูหินรถตุ๊กเป๊ะหมดเลย
สวยยอดครับ
มาอย่างที่
มาอย่างที่
มันเวอะ
ในนาวิวก็สวยอ่ะ
ใช่โคตรสวยอ่ะ
ดูครับ
โคตรสวยอ่ะ
ดูครับ โคตรสวยเลยครับไอหมูแน่นอนครับ
ดีโคตรสวยอ่ะ
ไปแช่น้ำมาโอ้โห เดินทางมาได้ไม่ง่ายนะครับ ฝนตกยัง โอ้โคตรแดงครับข้างข้างข้างแน่นอน
แรงแรงเนาะ
แรงแน่นอนอ่ะ
แน่นอน
ฝนยังตกเลยครับ มาก่อไฟแล้วไปเก็บ จะไปหาเมนูอะไรมากินก็ทำก็แน่นอนครับ
ผัดเผ็ดงูครับไม่ใช่ ผัดเผ็ดงูเนี่ย
ไปครับไปเก็บ
อย่าพึ่ง
หอย
หอยอะ
แน่นอนครับไป
หอยยักษ์จริงๆ
ไปแน่นอนอ่ะ
เอาช่างมาปลาชิม
เอาที่ใส่หอยมึงอ่ะ
นั่นแหละที่ใส่หอยอะ
เอาหม้อไว้เหรอ
รู้พุงมันตุ๊ก
เดี๋ยวเอาปรุงมาเอาปรุงมาแน่นอนอ่ะดังอ่ะดูก้นดูก้นมันก็ดูดังอ่ะมันมา
สภาพมาก็เงียบแหละก็ดังอ่ะ
ขนาดฝนตกมายากยังมาดังอ่ะ
วิ่งเหวอ
โอ้ยเฮียมันเหวอ
ใครเอาอ่ะ
ดักมา หาลูกกลางเลย เหวอ
ก็ไม่สงครามพี่น้องไต้อะโห แน่นอนครับอันนี้เป็นก็เป็นก้าครับ
สงสัยผมไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วมั้งผมว่า
ใส่ไม่ใส่ก็ได้
ก็ไม่ใส่ก็เจ็บอ่ะ
โอ้ลงตรงนี้ก็ได้
หอยอะตัวมันเล็กไง
โอ้ยเฮียอีหก
เฮ้ยทำไมหอยลำ
ห
อยอะ
หอยย่าไม่ไหนหมด
เนี่ยแล้วเขาถามว่าเนี่ย
นั่นตัวนั้นน่ะตัวดำๆนั่นตัวอะไรตัวใหญ่
ก็หอยไง มันตัวเด็กอ่ะ เราจะเอาตัวใหญ่ๆอ่ะ เอาเลยครับ
หอยอะ
หอยหอยหอย
มาแล้วลุกเนี่ย
โอ้นี่ที่นี่ก็มี
มันเริ่มเลยโอ้ย
เริ่มเจอแล้วหอย
ตามมาตามมา
กูยาวใช่
ยาก็ไม่เป็นไรครับฆ่าเราไม่ตายหรอกครับ
แพ้เปล่า กินเข้าไปนี่ตายก็ไม่เอา
หมูจัดการ
นี่
โลจัดการ
โหสุดยอดครับ
เอาไปนี่
แน่นอนครับไอหมูอ่ะ
ร้อน
โอ้ยอะโอ้ยอะ เงินเว้ย มักลิ้นอย่างนั้นมาเหมือนกันน่ะ แม่
ยูทูบเบอร์สายเกมต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับเนี่ย ผมนี่ท้อเลย
อันนี้มาเก็บหอยครับ ยูทูบเบอร์ สายเกมมาเก็บหอยครับ ลัง
หอยเฉย
คนลังครับหามาลำบากนะครับคนลังอ่ะ คนลังไม่เคยลำบาก
เคย มันลำบากมากวันเนี้ย
โหมันมาช่องว่างเกินเนี่ยมันบอกว่าสบายโคตรสบายอ่ะ
สบายสบายสบายจริงๆ
สบายจริงๆครับดู
อุ้ยหอยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เหมือนเว้ย ไม่มีเลยขาดนี้แน่หอย
โหมีน้ำตกอ่ะ เฮ้ยลองงมลองงมที่เนี้ยลองงมลองงมมี แน่นอนงมนี่งมดูงมดู
เดี๋ยว
มีแน่นอนหอย งมเข้าไปลึกๆ
ลึกสูงแล้วเนี่ยผม
ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
โอ้ เขาเพิ่งไถเมื่อวาน โอ้ โอ้สุดยอดอ่ะ
ผู้ถ้าเก็บไว้อะโคตรเท่
ไม่ขุดได้ ก็
ไม่เห็นมีเลยว่าหวยเนี่ยครับกว่าจะได้หนึ่งตัวนี่โหโคตรยาก้
โอ
ตรงนี้เหรอ
จะได้เป็นชมได้กันนะ
เหลือ
ทีเนี้ยไม่หนองว่าอะไรเป็นกุ้ง ไม่หนองเราเก็บกุ้งเนี่ย
อันนั้นมันใหญ่เกินกินแม่ดอย
ไปประวัติเดียว ไม่กินเลยโย โอ้โหเยอะแยะเลยว่ะสัตว์ไม่มีเหี้ยเลยเนี่ย
มึงไปงมรู้
เหลือตัวไม่ยังอยู่นานผมมา
เฮ้ยโออยู่ไหนโอวะ
เออมันเนี่ย
โอ้ อยู่ไกลกัน
โอ้ยอะไรโก้ ยังก็มา แมน
ไข่หอยมีเยอะ
เยอะ เยอะจริง
แต่ตัวมันไม่เห็นอ่ะ ไม่ใช่นะน้ำเยอะ
ของมันมีโคตรเยอะเลย
<laughs>
นี่ไง
โอ้ สุดยอดอ่ะ
โอ้
โอ้โห
ยเหี้ย
โอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิจะรอ
เก็บงมใส่ได้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
เร็ว
มันนี่นะครับ เก็บมาทั้งวันทั้งวัน
หูกูแทกเอาเลยเหรอ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
เร็วอีกเร็วอีกเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวก็แตกไว้ดิ เน่เน่
โอ้ตัวอีกตัวอีก
เน่ เล่นอะไร
เร็ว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 หมูเร็ว
โอ้เจอแล้วครับเจอที่หอยอยู่แล้วครับโอ้โหมันมาอยู่ตรงนี้ครับโอ้สุดยอดครับโอ้โหหมูโอ้โห
โอ้หอยมันอยู่ที่นี่เองเหรอวะเนี่ย
โห
เพิ่งจะรู้นะเนี่ย
เนี่ย
มาเจอมาแง่บ่หอยอ่ะ
หาตั้งนานนะเนี่ย
หอยหอย
สัตว์ ไป
โอ้ได้เท่าเดิมครับ <laughs> งมไปงมมาได้เท่าเดิมสุดยอดครับ
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เหี้ยดูดิแบบไล่เท่าเดิมอะ
โอ้
น้อยไปเดิมยังไม่รู้เลยนะ
เท่าเดิมนะอย่างนี้ โอ้หอยมันกินกันเอา
<laughs>
หอยตายใช่ไหม
เนี่ยที่มีไข่มันน่ะมันน่าจะมีนะ
หอย
ไข่หอยอ่ะ
สั่งมันเลย
โห
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใกล้เดี๋ยวนี้เห็นไหม หายากที่บ้านแล้วอีก มือมาขยักตัวมัน มือ
บอกแล้ว
มาขยักนี่มือมาขยักนี่ตัวใหญ่มันขยักไหม
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
นี่มาตักน้ำมาแล้วนี่
อ้าว
เฮ้ยตกตัวแล้ว
มันตายแล้วนะ
หอยหายาก
เอา
โอ้โหหอยครับ หม้อขนาด หลังจากที่รอหอย
หอยจนเบื่อ
คลิปมันก็ได้กินเวลาไปนานครับ
3 ชั่วโมงยัง ก็เวิร์ดทุกคนไปนะจ๊ะ
โอเคครับสุกแล้วครับ
นี่รู้เปล่าใครอ่ะคนเนี้ยคือใครอ่ะรู้เปล่า
สุกแล้วครับสุกแล้วครับ
รู้จักเปล่าคนเมื่อกี้ที่พี่บอกครับขอบคุณครับแบบคนนั้นอ่ะ
เมนูครับ
ของจริง
เนี่ยคนนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกคนนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกเป็นใครอ่ะ หล่อเหมือนกันนั่นเนี่ย เหวอจัดเลย อุ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
เอาละครับเปิดแล้วครับ ลองชิมดูครับแล้วว่ามันจะอร่อยแค่ไหนโอ้โห
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาก่อนดีกว่า
แบบนี้ครับ
รู้สึก
นี่
มันไม่สุด
พริกหมาล่าพริกจีนครับ
มันไม่สุดมันไม่สุดมันไม่สุด
ลองชิมดูครับ
ขี้มันไม่ออกเลย
ไม่ต้องออกครับโหเสียดายของโห
ขี้มันไม่ต้องเอากินหมดละสัตว์
แดกทุกสิ่งทุกอย่าง
สุกก่อนเนี่ย แนะนำไว้
หมอขนาด สุดยอดครับ
แมน
แมนอร่อยอีหลี
เอามันจะชี้บ้างไหมหรือนี่จีบ้าง จะเยี่ยมยุ่ง
หมูน้ำมาให้กูหน่อยโอ้ย
<laughs>
ไม่ทันละ
ไม่ทันก็ไม่เอาแล้วสัตว์
ของจริงของจริง ชิมดูครับ
โอ้ขี้มันหนี อยากกินเลยสัตว์
อันเขาเฮ็ดอันเคเขากินเฮ็ดจีก่อนมากินจีเขาเฮ็ดจีเฮ็ดอะไรวะ
โอ้โห กูร้อนชิบหายเลย
เขาเฮ็ดจีเฮ็ดวะ
โอ้โห
เขาเฮ็ดจีกินอะไรวะขี่ซ่อมมาบอกเฮ็ดจีห้ำหมดนะ
ไป
เขาเคยกินอ่ะไม่เป็นไร
เค นี่คลิปนะ
ขี้ของจริงอะ
โห ดูครับโห
อืมอร่อยเฉย
กินแล้วรู้สึกไงครับ
ก็
มันได้จุ้อย
มันอร่อยดีอะ
อร่อยดีโห
อร่อยเหี้ยไม่เห็นอร่อย
เงียบเงียบเลย
อร่อยเหี้ยอะไรเอาหมู ไม่ต้องอร่อยแล้วก็โอ้โหของจริงนะ
โอ้ โห
ไม่กินบ้างเหรอตากล้องอะ
กิน
แม่งตกกันแล้วอันนึง
เอาผักช่องหน่อยบอกลากับกล้องหน่อย
ฝากช่องผมด้วยนะครับ EDCH นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ
ช่องนี้
ช่องคือแบบช่องผมก็ดังนิดนึงอ่ะ
โอ้ยยาว
แล้วส่วนช่องของว่างเกินก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเข้ามาดูต้องกดติดตามนะ
โอเคครับ โอเค
โอเค
สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องนะอาโหบ๊ายบายครับ
โอเคโอเคโอเคไปไปไป
กินก่อนครับ สุดยอดครับโห
Let's go.
let's go โห
รู้สึกว่า